เด็กตกน้ำอะค่ะหากันทั่วแล้วก็หาไม่พบจนว่าทีสุดท้ายเขาไปหาพ่อท่านคลิ้ง น้ำในคลองมันหมากันแล้วแต่ว่าอันนี้คือเด็กมันตื่นจากนอนแล้วถึงแม่เขาไป ทุกทีแม่เขาจะไปซักผ้าอยู่ในชายคลองอะไรซึ่งทีนี้พอตื่นมาปั๊บไม่พบแม่เขาเขาก็เลยไปตามตรงที่ว่าแม่ตรงที่แม่เขาเคยไปซักผ้าชายคลองอะซึ่งมันชันตรงนั้นซึ่งมันตุ้งลงไป แต่ว่าที่เขาสงสัยกันเพราะว่าพาแมวไปกันตัวนึงแต่แมวยังอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าเด็กไม่อยู่แล้วแต่ว่าเขาหาไม่พบ หาไม่พบแล้ว ซึ่งทีนี้แกก็ชี้ไปว่าอยู่ปักนี่แล้วก็ติดรากไม้อยู่ ซึ่งก็ไปหาตามนั่นเลยค่ะพบเด็กเด็กจมน้ำซึ่งพอมันลอยไปซึ่งไปติดกับรากไม้เสียชีวิตแล้วค่ะ
สวัสดีครับ FC วันนี้น้องแคมมาที่วัดถลุงทองอยู่ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดสร้างขึ้นเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยา เกจิอาจารย์ วัดถลุงทองพ่อท่านคลิ้ง จันทศิริ มีไรน่าสนใจพี่น้องตามน้องแคมมาเลยครับ พ่อท่านคลิ้งถือกำเนิดที่บ้านถลุงทองแห่งนี้นะครับเด็กชายคลิ้งเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2429 นะครับนาเหล็กสมัยรัชกาลที่ 5ถือว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ห้าแผ่นดินชีวิตในวัยเด็กพ่อท่านคลิ้งได้บวชนะเป็นสามเณรเมื่ออายุ 8 ขวบนะต่อมา 20 ปีจึงอุปสมบทหลังจากนั้นท่านก็ได้ศึกษาทรัพย์วิชาไสยเวทได้ศึกษาจากหลายอาจารย์
สร้างมาก็สมัยอยุธยาตอนปลายนะที่อาจารย์องค์แรกก็มาจากอยุธยา ที่หลังจากปัจจาญัวคือปัจจากรรมแต่หลังจากนั้นอาจจะว่างอยู่สักเดือนก็วัดจะร้างไประยะหนึ่ง
วัดถลุงทองนี้เป็นวัดที่เงียบสงบอยู่ห่างจากถนนสายหลักมานะครับระหว่างร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชน่าจะเข้ามาในเส้นทางฝั่งประตกมาระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตร ระหว่างทางจะพบสวนผลไม้นะมีเงาะมีทุเรียนบรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นมาก ส่วนทางทิศตะวันตกน่าจะอยู่ใกล้กับเถือกเขาชาวบ้านบริเวณนี้จะนับถือพ่อท่านคลิ้งเพราะท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงนะมีทรัพย์วิชาไสยเวทเป็นหมอยาสมุนไพร
กำเนิดที่บ้านถลุงทองกำเนิดตั้งแต่2429ปฏิบัติการเป็นพระกรรมฐานสมัยก่อนเขายึดมั่นถือมั่นในธรรมวินัยศิษย์หลวงพ่อทางวัดวัวลุง กรรมฐานที่นั่นเรียนวิชาไสยเวทที่นั่น11 ปีแสวงหาครูบาอาจารย์อื่นๆกันแหละวิชาแขนงต่างๆเยอะแกเป็นคนประเดี๋ยวดีบรรวาจอมันทำไรก็มันเป็นมงคลมันแต่ว่าภาษาชาวบ้านทำไรก็คลั่งนะคนดีที่จิตนะจะเป็นเมตตามหานิยมอาจจะเป็นคงกระพันก็เป็นไปเป็นตามที่ประสบการณ์นะป้องกันอันตรายการใช้ของแคล้วคลาดเป็นหลัก
ในอดีตบ้านถลุงทองมีที่มานะครับนาทราบว่าอดีตเจ้าวาดเคยนาทำทองอยู่ในบริเวณนี้นะครับนาต่อมาจึงเรียกว่าถลุงทองนะบ้านถลุงทองอยู่ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าอาวาสเขามาจากเชียงใหม่เขามีการท ทำเกี่ยวกับทอง เขาก็เลยตั้งชื่อวัดนี้ว่าถลุงทอง
พ่อท่านคลิ้ง วัดถลุงทอง มรณภาพเมื่อปี พ.ศ. 2533 ศิษยานุศิษย์ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจถึงนำสรีระของท่านมาบรรจุไว้นะ โลงแก้วแห่งนี้นะ เขาเรียกว่าอมตะสังขารนะครับนะ มีสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะ
หลวงพ่อมุยก็บอก หลวงพ่อปารากำเนื้อแกบอกผมเลย อาจารย์คลิ้งแกเก่ง คุณธรรมดี เมตตามหานิยมดี นี่หลวงพ่อมุยแก ผมบอกผมตอน ผมก็เป็นลูกยกแก ผมก็อยู่กับแก หลวงพ่อมุยนะ เขาก็เล่าต่อมา คนแถวเขาชุมทองนี่แหละ ไปหาแก ตั้งแต่ก็ถาม พ่อท่านคล้ายถามว่าอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ทองเนี่ยมาหาอาจารย์ ที่นั่นก็ว่าพ้นเป็นมงคลแล้ว ถึงหลวงพ่อนำแกยังบอกกล่าว เป็นกล่าว ก็กล่าวว่า หลวงพ่อนำว่าเป็นพระดีองค์หนึ่งที่ถลุงทองนั้น ยังยกย่องกล่าวชมอยู่นะ หลายครั้งหลวงพ่อนำวัดดอนศาลา ในหลวงเข้าไปอุปถัมภ์เหมือนกัน
พี่เจียงแกฝันว่าบ่าวกลิ่นนะ บ่าวกลิ่นแกตายแล้วนะ ถึงมากันทางหลังบ้านแก ถึงแกลงสี แกลุกลงสีบางทางนั้นทุกที ขายกันทั้งหมด รักษาไม่หาย ไปก็รักษาไม่หาย ถึงพี่เจียน เจอพี่เจียนนะ ถึงก็ไปหาพ่อท่านไปทำเลย ขายกันทั้งหมดนี่ ร้านค้านั้น ถึงก็พ่อท่านก็มาทำให้ ทำเอาทำครอ ให้บายดีกันหมด
นะ เมื่อมีพ่อท่านคล้ายก็มีพ่อท่านคลิ้งนะ มีเรื่องเล่าว่าพ่อท่านคล้ายเคยเดินทางมา ขี่ช้างมา
เป็นเพื่อนกันกะ ถึงเดี๋ยวคนนอกว่าเป็นเกลอก็เป็นนั้นเพื่อน พ่อท่านมีงานไรที่วัด พ่อท่านคล้ายมาขี่ช้างมา ยายก็เห็นตากัน ก็ตีนดูตีนด้วน พ่อท่านมานั่นแหละ มีงานเนี่ย ยายยังมีเป็นเด็กขี่ช้าง ขี่ช้างในวัดนั้น แต่ว่าวัดไม่ใช่พันนี้แต่ก่อนนั้น
โบสถ์นะ หรือว่าอุโบสถนะ เป็นศิลปะแบบศรีวิชัยนะครับนะ มีงบประมาณการสร้างถึง 18 ล้าน
ทีนี้ก็มีอุโบสถ จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ก็ถือว่าทรงศรีวิชัยนะ สร้างในปี 35 เริ่มสร้าง ใช้เวลา 5 ปีก็เสร็จ งบประมาณก็ 18 ล้านบาทนะ กับมีเหรียญ ภปร. เหรียญรุ่นสำคัญนะ เหรียญรุ่นทูลเกล้า เหรียญพระร้อยองค์ เหรียญ ภปร. ก็สร้างปี 21 ที่ประจักษ์ว่าก็ถือว่าได้ค่านิยม มีตรา ภปร. ของในหลวงก็สำคัญอยู่
วัตถุมงคลโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะ โภคทรัพย์แคล้วคลาด ส่วนวัตถุมงคลประเภทเหรียญถือว่าเป็นที่รู้จักได้รับความนิยม นั่นคือเหรียญปั๊มรูปเหมือน ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2521 นะ เหรียญพ่อท่านคลิ้งนับว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลสูง เพราะเป็นเหรียญที่มีอักษรปรมาภิไธย ภปร. นะ ในวงการพระเครื่องถือว่าเป็นที่นิยมจากเหรียญดังกล่าว
อันนั้นที่ว่า ไอ้นู่นที่ว่าขับรถไปคอนนี้รถ10 ล้อมาชนนั้นมันก็รถของมันนั้นรถเข้าใต้ล้อนี่เขามาแลกกันเต็มหมดมันแขวนรูปพ่อตามันก็มาแลไม่ใช่เพื่อออกมาเรียงคนที่นี่วาจาพูดได้พูดศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างมันคันว่ารูปพ่อตานั้นลูกยายไปทำงานที่คอนว่าโรงแรมทั้งเช้าทั้งเย็นจ้าพ่อท่านคลิ้งมาทางกาหลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์เจ้าคุณเอ้ยลูกกลับบ้านนะขับรถแล้วกลับบ้านก็แกปลอดภัยมันคนยิ่งทุกเช้าทุกเย็น
นอกจากนี้ยังมีพระปิดตานะครับนะพระปิดตาที่สร้างขึ้นมาปีพ.ศ. 2525 ในโอกาสทำบุญครบ6 รอบ